สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์มีประสบการณ์จาก เรื่องเล่าจาก เอฟ ซี นะ เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับ ลูกอมเจ็ดพญาช้างสารหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัวนะครับ หลวงปู่ดิ่งวัดบางวัว คืออาจารย์พูดไปแต่ละคลิปเนี่ยคือคนให้ความสำคัญมาก คนให้ความสนใจมากๆนะครับ คือมันเป็นประสบการณ์ที่ แม่งโคตรเรียวอะนะครับ ประสบการณ์นี้จริงๆแล้วมันค่อนข้างหลอน จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่โหดร้ายนะครับ คืออาจารย์ อาจารย์ขออนุญาตเจ้าของแล้ว ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ ก็คือ แต่แต่อาจารย์ไม่ได้เอ่ยชื่อสถานที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย คือเขาก็ยินดีจะ ให้แชร์นะครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานใหม่แกเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะ แกเพิ่งถูกไล่ออก downsize องค์กรนะฮะ downsize องค์กรก็คือบริษัทลดลดจำนวนพนักงานแบบฮวบฮาบนะครับ และแกหนึ่งในนั้นคือก็ได้มาอยู่ห้าเดือนก็ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะครับ เผอิญมา มาเจออาจารย์ มาเจออาจารย์ แล้วทีนี้ก็ มาบน มาบนแล้วแกก็มาบน พระพิฆเนศแล้วแกก็ได้งานเลยนะ มาบนบ้านอาจารย์เนี่ย บนผ้าแพรแล้วก็ผ้าแพรสองผืนแล้วก็ ทับซวงหนึ่งชุดเงี้ย แกได้งานเลยนะครับ ได้งานเลย พอแกได้งานปั๊บหายไปอยู่เกือบสามเดือนนะ แกเครียดมาก คืออาจารย์จำจำสภาพตัวไม่ได้ คือมัน คือแกเป็นผู้ชายนะ อายุประมาณสามสิบกว่าๆนะ คือตาโบปวดครึ่งซีกปวดแบบปวดเยอะนะครับ แขนข้างขวาเนี่ยไม่มีแรง ถามว่าเอาขับรถมายังไง ให้ลูกพี่ลูกน้องช่วยขับรถมาหาอาจารย์ วันเสาร์ แขนไม่ค่อยมีแรงนะครับ แขนไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ตามตัวเนี่ยต้องใส่เสื้อแขนยาวเพราะกลัวคนรังเกียจ เพราะว่ามันเป็นตุ่มๆ มันเป็นตุ่มๆ พออาจารย์พูดถึงดาราท่านหนึ่งที่มีแบบตุ่มขึ้นเต็มตัวแล้วก็หน้าบวมแขนบวมอะไรเงี้ย เฮ้ยเขากลัวมาก เพราะว่าอาการเขากำลังเป็นแบบนี้ ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคพุ่มพวง อะไรก็โรคพุ่มพวง คือ มันจะใช่เหรอวะ งานกูไม่ได้หนักขนาดนั้น กูก็ไม่กินอาหารซ้ำๆ พักผ่อนกูก็เยอะนะ กูไม่นอนดึกด้วย เหล้ายาไม่ปิง เหล้ายาไม่กิน ไม่ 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 ไม่น่ามีทาง นะครับ แกเล่าให้ฟังว่า แกบน พระพิฆเนศบ้านอาจารย์แล้วแกก็ได้งาน แล้วหลังจากนั้นแกก็ไปทำงาน คือ Office เนี่ย มัน มันอยู่แถวแถว อ่ะไม่ไม่พูดแล้วกันกทมเอารู้แค่นี้พอใจกลางเมืองใจกลางเมือง Office เนี่ยคือเข้าไปนะครับมันจะมีซีกซ้ายกับซีกขวาคือชั้นหนึ่งเนี่ยชั้นหนึ่งนะมันเป็นบริษัทใหญ่ คือชั้นหนึ่งเนี่ยมัน อ่าบริษัทเนี้ยรวยมากคือมันจะครึ่งหนึ่งของ ของ Office ให้เช่าเลยนะครับส่วนเข้าไปเป็น reception ซีกซ้ายเนี่ยจะเป็น operation พวก sales พวก sales co พวก พวกบัญชีนะครับแล้วก็ เอช อาร์ ซีกขวา ไอ ที ล้วนๆที่เหลือ partition กลั้นแบบว่างๆว่างๆว่างๆเอ๊ะ หรือบริษัทนี้มัน downsize องค์กรอีก แต่ทำไมมันต้องไปนั่งกระจุกกันอยู่ฝั่งนั้น แม้กระทั่ง แม้กระทั่งฝรั่ง ที่เป็น country manager ยังอยู่ฝั่งนั้น เอ๊ะ ไม่เป็นไรเราชอบสันโดษอยู่ได้ อยู่ได้จ้างกูแพงด้วยอะ จ้างกูแพงด้วยฮะมามานี่นะครับที่เก่าห้าหมื่นนะครับมานี่ห้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดไม่ต่อสักแอะ เอาเอาไป แค่ที่ไหนล่ะกูไปบนมา ปรากฏว่า ปรากฏว่า เอ๊ยิ่งทำงานก็ยิ่งคัน คันแขนคัน คันร่องผ้าคัน คันคอ โดยเฉพาะขานี่คันมาก ตอนแรกก็งงๆนึกว่า คือหลังคาเพดานเนี่ย มัน ceiling มันต่ำ มัน ceiling มันต่ำก็คิดว่าอากาศมันอบอ้าว อากาศมันอบอ้าวคิดว่าอากาศมันไม่ flow ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกครับไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก แต่ทำไมแขนแขนกับขาเนี่ย มันร้อนเผาๆวืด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 เหมือนมีเหมือนมีลมเหมือนมีอะไรวิ่งไปหาหมอบอกลมพิษไปหาอีกรอบหนึ่งหมอบอกว่าเป็น Office ซินโดรม ไปหาอีกทีหนึ่งอาการน่าจะเป็นโรคพุ่มพวง <laughs> ทำไมมึงหลายโรค มึงหลายโรคมึงสรุปให้กูหน่อยน่าจะต้องดูอาการไปก่อนนะครับอ๋อครับครับครับ คุณหมอ หมอสันนิษฐานแล้ว ไม่รู้โรคอะไรเอาสักโรคนี่แหละ เครียด และที่สำคัญนะครับปวดไมเกรน ครึ่งซี่ปวดเข้าไปในเบ้าปวดเข้าไปในขมับตรงขมับตรงนี้นะครับเบ้าตาปวดลามมัน หน้าเริ่มแบบปวดปวดตรงเนี้ยเริ่มพูดไม่ชัดโดยที่ไม่รู้ตัว มันรู้ตัวอีกทีนึงคือเพื่อนที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยที่รับตัวเองเข้ามาเนี่ยทัก ทำไมทำไมพี่แกชื่อวิชัย ชื่อชื่อจริงๆเลยแหละ ทำไมพี่วิชัยพูดไม่ค่อยชัดเอ้า ผมพูดไม่ชัดเหรอ เสียงเนี่ยขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเวลาพูดเนี่ยตรงเนี้ยจะตึงๆ มันแปลกมาก แล้วที่แปลกมากกว่านั้นนะครับ เวลากินข้าวอ่ะ เพื่อนก็ไม่ให้กินด้วย ต้องกินคนเดียว อ้าวไม่เป็นไร กูสันโดษ กูเป็นไอที กูเป็นสายติด กินได้ เวลากินน้ำก็ไม่ ก็กินน้ำคนละแก้ว แก้วของตัวเองเนี่ยเขียนชื่อ Office นี่แปลกมาก แก้วคนหนึ่งก็เขียนชื่อนะครับ คือก็แยกโซน แต่เข้าใจไหมครับว่าโซนบัญชีกับโซนเซลล์อ่ะ แล้วก็ เอช อาร์ มันจะจุ้มๆกันอยู่ ส่วน ไอ ที แก้วเดียวโดดๆ อะไรวะ เวลาลงลิฟต์กลับบ้าน ไม่ลงลิฟต์กับกู เซลล์บัญชีตุ้มเต็ม รอลิฟต์หน้า อ่ะ ไม่เป็นไร กูเพิ่งมาใหม่ไม่สนิทใคร กู กูไม่แคร์ กูรับได้ เพราะเงินเดือนเยอะ เพิ่มเงินกู เจ็ดพัน ที่สำคัญการันตีโบนัส สองจุดห้า ทุกปี สองจุดห้า เดือนทุกปี แต่ปัญหาคือผู้ชายคนนี้หูแว่ว ฟังนะครับ หูแว่วทั้งวัน หูแว่วทั้งวัน โดยเฉพาะตอนเย็น ห้าโมงเย็น เสียงเพลงบรรเลงธรณีกันแสง ตอนแรกไม่รู้จัก เห็นเขาลำนั้นตีละนาดนึกว่า นึกว่าอย่างเดียวคือ Office ใกล้วัด หันซ้ายหันขวาชะโงก ชะโงก หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไม่มีวัด หรืออาจจะเป็นวัดอยู่ฝั่งนู้น แต่พอเลิกงานมาไปสอดแสวงหาดู ไม่มีวัดอยู่ใกล้เคียง ไม่มี แต่มารู้ทีหลัง นั่นคือธรณีกันแสง เพลงยอดฮิตเวลาเผาผี กูไม่ธรรมดาแล้ว มีวันหนึ่งนะครับ คือเขาอั้น ไปว่างๆเดี๋ยวไปหาอาจารย์ สามเดือนละ ไม่ได้ไปขอบคุณแก ที่บอกให้ได้งาน มีวันหนึ่งนะแกตัดสินใจกู กู กูต้องเจออาจารย์ วันเสาร์กูต้องคิวแรก เพราะอะไรรู้ไหมครับ แกเข้าห้องน้ำ แกเข้าห้องน้ำที่ Office นี่แหละ ก่อนมาหาอาจารย์แนว วันเดียว วันศุกร์ แกบอกอาจารย์ แกทำงานดึก แก แก แกงานแกเยอะ วันศุกร์ คนอื่นกลับบ้าน แกไม่เป็นไร ขี้เกียจลงลิฟต์ด้วย เพราะมันไม่ค่อยคุยกับเรา คือมาทำงานกูอยู่ได้ แกเข้าลิฟต์ประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง แกเล่าให้ฟังนะ แกก็นั่ง แกก็นั่งแบบถ่าย ถ่ายหนักอยู่ แกได้ยินเสียงคำหนึ่ง ซึ่งแกบอกว่าแกไม่ได้หู แกไม่ได้หูแว่ว เสียงพูดขึ้นมาว่า ไปอยู่ด้วยกันนะ ห้องข้างๆไม่มีคน ห้องอีกข้างหนึ่งไม่มีคน เสียงมาจากไหน สักพักนะครับ จะกดชักโครกแล้ว จะกดชักโครกแล้ว มีเสียงพูดขึ้นมาว่า อยู่ด้วย ชัด กดชักโครกปั๊บ ไป ไป ไปไหน นอนไม่หลับ คืนวันศุกร์นอนไม่หลับ พระเพอ พระเพอ <laughs> ไม่มี เป็นคนคอโล่ง เป็นคนคอโล่ง กูอยู่สมาคมคอโล่งแห่งชาติ พระเพอ ไม่มี ทำไงดี สิ่งเดียวนะครับ แม่งกินกาแฟตั้งแต่ตอนกลางคืน ทะลุเช้า แล้วออกจากบ้านตีสามนะครับ มาดักรอบ้านอาจารย์เนี่ย ตีสี่กว่าๆจอดรถหน้า หน้าหมู่บ้านนั่นแหละ กูไม่แคร์ ยามให้เข้าหกโมง กูไม่แคร์ กูจะเจอ กูจะเจออาจารย์ คิวแรก ตาโบมาเชียบังคับญาติ ให้ขับรถมาให้ เพราะแขนไม่มีแรง บังคับญาติ ไม่ได้ ต้องมา มา มาบังคับ มา มาขับรถให้พี่หน่อย คิวแรก อาจารย์ครับ ผมโดนไหมครับ โดน โดนจังๆ นี่ไม่มีใครบอกเราเหรอว่า เราอะอยู่ในที่ที่อาถรรพ์แรงแรงมาก ทำหน้าเจือนเลย อาจารย์ ผมอะ ผมไปบอกลาออกกับ เอช อาร์ ได้จะสามเดือนแล้วครับอาจารย์ ผมบอกว่าผมออก วันจันทร์ผมไม่มาแล้วนะ เพราะมันสิ้นเดือนมันยี่สิบห้า ที่เหลือผมขอใช้สิทธิ์ลาแล้วกัน เอช อาร์ บอก ไม่ได้นะคะ ที่นี่มีไอทีคนเดียว บริษัทจะอยู่ยังไง แม่ง เวลาเน็ตเข้าไม่ได้ นู่นนี่เข้าไม่ได้ เซิร์ฟเวอร์มีปัญหา เซลล์เรียกเข้าไป take action เข้าไปซ่อมให้ แต่เวลาเข้าไปเนี่ย เหมือนเหมือนผึ้งแตกรัง วืออยู่ข้างๆสองเมตร เหมือนรังเกียจ คุณจะให้ผมอยู่ได้ไงอ่ะ แล้วผมอยู่เนี่ยสามเดือน ป่วยแล้วป่วยอีก ปวดแล้วปวดอีก ผมเป็นนักวิ่งนะคุณ ผมมาเนี่ย ผมปวดเดินเบ้าตาเลยอ่ะ คันตุ่มเนี่ย ผมจะเป็นแบบเหมือนดาราอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ใครปวด สภาพเดียวกันเลย ให้ผมอยู่ไงเนี่ย ผมจะหาเงินไปรักษาตัวเองไหมเนี่ย คือคือผมไม่อยู่อ่ะ เชื่อผมเถอะผมผมอยากออก เชื่อผมเถอะผมอยากออกจริงๆเดี๋ยวผมให้ผมให้รุ่นน้องอะมาทำไม่ได้นะคะ ติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่าคะ ทางเราจะเพิ่มเงินเดือนให้หลังผ่านโปรอยู่แล้วนะคะ อีกสามเดือน ผมไม่ได้ติดขัดเรื่องเงิน เงินเดือนที่ให้เนี่ยฮะ อีกเจ็ดพันเนี่ย มากกว่าที่เดิมเนี่ยผมพอใจผม happy ผมไม่ใช่มาดึงเกม ผมอยู่แล้วผมป่วย ผมป่วยผมทำงานหนักจนหูแว่ว หูแว่วเหรอคะ หูแว่วเหมือนกันเหรอคะ เอ้า ทำไมเหรอ ก็คนเก่าก็หูแว่ว แล้วก็ทำงานไม่ได้ แขนไม่มีแรง ตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ บอกผมหน่อยได้ไหม ที่เนี่ย ทำไมคนทั้ง Office เนี่ยถึงไปอยู่ซีกซ้าย ทำไมจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะ เอช อาร์ ผมเห็นป้ายนะ หน้าห้องเนี่ย เอช อาร์ มันอยู่ตรงนี้ ทำไมคุณไปอยู่ตรงนู้น แล้วทุกคนเนี่ยทั้งแผนกเนี่ย ประมาณห้าแผนก ทำไมไปอยู่ซีกซ้าย ทำไมซีกขวามีผมไอทีคนเดียว บอกผมหน่อยได้ไหม บอก ผมอยากรู้มากเลย ถ้าหนูบอก พี่อย่าไปบอกใครนะคะ แต่วันนี้ก็บอกอาจารย์ แล้วอาจารย์เจรู้โลกรู้นะฮะ แม่งรู้ทั้ง Office <laughs> ทั้งชั้นนะครับ คือตั้งแต่โควิดสองมา โควิดหนึ่งเนี่ย บริษัทเนี่ยพอทน แต่พอโควิดสองปั๊บ บริษัทมันต้องการ downsize องค์กรคือลดจำนวนขนาดคน เขาก็เลยเพ่งเล็ง ทุกคนเลยเขาเขาบริษัทเนี่ย country manager ในฝรั่งเนี่ย บอกให้ ไอ ที เนี่ยเช็คอีเมลที ว่าใครส่งรูปโป๊ ใครเล่นเกม เอาคนที่ยอดแย่ สามคน สามคนแรกก่อน สามคนแรกก่อน ใครส่งรูปโป๊ ใครส่ง เล่นเกม ใครเล่นเกมกัน ใครเล่นเกมออนไลน์ ไอ้พวกนี้แม่ง มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเซลล์ มันหันกล้อง มันดูกล้อง มันรู้มุมกล้องนะครับ กล้องหาไม่เจอ จับไม่ได้สักที เซลล์ฉลาด คนจะเป็นเซลล์นี่ไม่ธรรมดานะ อาจารย์ก็เคยเป็นเซลล์ <laughs> รู้มุมกล้อง ไอ ที รับหน้าที่มา เช็ค พนักงานยอดแย่ สามคน ที่วันวันหนึ่งเอาแต่เล่นเกมออนไลน์ และดูรูปโป๊บริษัทให้ เอช อาร์ เชิญออก เชิญออก ปัญหาไม่ได้ อยู่ตรงนั้น ปัญหาคือ ถ้าเข้าไป Office เป็น reception นะครับ ซีกซ้ายจะเป็นเซลล์ จะเป็นบัญชี จะเป็น country manager ฝรั่งอยู่ทางนี้ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น เอช อาร์ แล้วก็ ไอ ที อยู่เงียบๆ ไอ ที สมัยก่อนน่ะมีกันสองคน เอช อาร์ เนี่ยมีสี่ แล้วก็แต่ เอช อาร์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบัญชี ปัญหาเนี่ยคือแอร์เนี่ย แอร์เนี่ยฝั่งเนี้ยมันมีมันมีช่องแอร์อยู่สี่ สี่ช่อง เคยเห็นแอร์แอร์ฝั่งใน Office ไหมฮะ แอร์ฝั่งใน Office และลมก็จะลงที่แผนก ไอ ที ลงที่พื้นลงที่ขา พอเซลล์ ถูกเชิญออก สามคน แขน แขนเต็ม max กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ มีซุปเปอร์เอ่อมี assistant manager หนึ่งคน แล้วก็เซลล์อีกคนหนึ่งยืนกอดอกเงี้ย ตอนเที่ยง สองคนนี้ไม่กินข้าว กำอะไรก็ไม่รู้เป็นผงผง โปรยอยู่เหนือลม โปรยเนี่ย ข้างบนเนี่ยสมมุติว่าเป็นช่องแอร์เนาะ มันเป็นแอร์ฝั่ง ผู้ชายคนเนี้ยกำอะไรก็ไม่รู้ อยู่เหนือลมกำมือไว้อยู่เหนือลม แล้วก็ค่อยๆโปรย เหนือหัวให้ลมมันพัด ไปที่อีกแผนกหนึ่ง ในกล้องเห็นแบบเนี้ยเห็นแบบเนี้ย แต่ไม่รู้อะไร เชื่อไหมครับ แม่บ้านคันทั้งตัว แผนกไอทีสามคนนะครับป่วยป่วยป่วยไล่ๆกันเลย ป่วยตุ่มขึ้นตุ่มขึ้นตุ่มขึ้น ไอทีไอทีมีคนหนึ่งนะครับไอทีมีคนหนึ่งไปถอนของแล้วก็บอกว่าทั้งแผนกเนี่ยโดนของ ก็บอกให้คนที่สองเนี่ยไปถอนของ แต่คนที่สามแต่คนที่สาม ปวดมาจนขาขาชาครึ่งซีกแขนชาครึ่งซีกแล้วก็หูแว่วปวดเพราะว่าคนนี้ลาไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องทำงานจน last minute งานมันงานมันเยอะ มันเป็นช่วงโอนงานจากต่างประเทศมาแล้วก็ต้อง install ติดตั้งระบบให้กับ ให้กับบริษัท คนโตไอ้คน ลูกน้องคนที่หนึ่งคนที่สองถอนของแล้วนะครับ แต่คนที่สามเนี่ยเป็นหัวหน้าเนี่ยถอนไม่ได้ เพราะไม่ค่อยมีเวลาไป สุดท้ายเป็นบ้า ได้ยินหูแว่วทุกวันเนี้ย เทคยาอยู่นะครับ กินยา กินยาไปรับยามากินยาตลอดเลย เป็นบ้า เป็นบ้า โหดมากนะครับ โหดมาก ที่พูดเนี่ย แผนกไอทีกับแผนกเซลล์เนี่ยเพื่อนกันนะ company trip เนี่ยหัวชนฝากินเหล้าเมายาสนิทกันมาก ไปวิ่งด้วยกันด้วยอะ ไปวิ่งด้วยกันด้วย แต่เวลาเอากันเนี่ยแบบ เวลามันโกรธมันแค้นกันนะครับ เพื่อนส่วนเพื่อน รู้จักไหมครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ขนาดแม่บ้านยังป่วยอะ เอช อาร์ แม่งใส่ห้อยพระ เอช อาร์ แม่งห้อยพระ เอาตัวรอดเป็นยอดดี ย้ายแผนกมาส่วนนี้ค่ะ หนูก็รอดอยู่ทุกวันนี้ตามที่พี่เห็นนี่แหละค่ะ <laughs> ถามว่าผิดเขาได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าจับภาพเนี่ยไม่รู้โปรยผงอะไรไม่รู้ ไม่รู้ แต่ทุกคนรู้ว่าโดนของ นั่นแหละ แล้วพี่มานั่งอยู่คนนี้คนเดียวเนี่ย ทุกคนรู้ว่าพี่เนี่ย โดนแน่ๆ แก้วน้ำยังไม่ให้กินใกล้กันเลย กลัวโดนของตาม ถามว่าย้ายได้ไหม เคยจะย้ายชั้น Office แล้ว แต่สำนักงานส่วนส่วนอาคารเนี่ยเขาไม่ให้ย้าย เขาลดราคาให้ country manager มันไม่เชื่อ ฝรั่งมันไม่เชื่อ มันก็เลยให้พวกเราเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ แล้วหนูอ่ะเป็น เอช อาร์ Manager กับลูกน้องอ่ะก็ต้องย้ายกันเฮโลมาเนี่ย ก็เลยต้องเหลือที่นั่งให้พี่คนเดียว private สุดๆ โอ้โห ทำของทั้งแผนกเลย ทำของทั้งชั้นเลยนะ โป้ยใส่ลมเนี่ย แล้วก็เดินเนี่ย เดินประมาณสามเมตรนะเดินเพื่อให้ลมเนี่ย โปรยทั้งแผนกไอที ทั้งแผนกเลย คันยังล่องตูด คันยังง่าม ง่ามขา อาจารย์ถามก่อนว่าเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือจะไป แต่ตอนนี้ของโดนแล้ว ยังไงมันต้องเอาของออกนะ ยังไงมันต้องเอาของ แต่เราไม่มีกรรมมันออกง่ายๆ เรามีกรรมตรงนี้ จริงๆเราต้องได้งานดี จัดไป ลูกอมหลวงปู่ดิ่ง ลูกอมเจ็ดปัญญาชั้นศาล อ้าวเนี่ยแขนขาไม่มีแรง Office ซินโดรม แล้วก็โดนของด้วย อ่ะ จัดไปเลย ครับ อาจารย์ ผมต้องอยู่ใช่ไหมครับ เอ้า มึงหางานไม่ได้ มึงต้องอยู่ต่อ แต่ทำไมมึงจะอยู่ได้ในที่ที่มีอาถรรพ์ ที่เขาเล่นของกันง่อยเปี้ยเสียขา จนเป็นบ้า ทำไงมึงจะอยู่ได้ ผ่านไปสิบวัน ทักไลน์มา อาจารย์ครับ ผมกลับมาวิ่งได้แล้วนะครับ ดีใจด้วย อาจารย์ครับ ผมเพี้ยนหรือเปล่าครับอาจารย์ทำไมเหรอ ลมออกต้นคอลมออกหู อาจารย์ให้บทสวดไปมันสวดทุกอังคารกับวันเสาร์ มันสวดทุก วันอาทิตย์หนึ่งมันสวดสองวันอังคารกับเสาร์ ลมออกหูลมออกคอ ลมออกข้อพับลมออกข้อพับขา ปุ๊ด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  ผ่านไปสิบวัน กลับมาวิ่ง หลังเลิกงาน กูไม่ออกแล้ว เอช อาร์ เพิ่มเงินเดือนให้อีก สามพัน ผ่านโปร เดือนที่สี่ เพิ่มอีก สามพัน รวมเป็น หกหมื่น บาทผมอยู่ครับอาจารย์ <laughs> ผมอยู่ครับอาจารย์ผมอยู่นานเลยครับตอนนี้ <laughs> ผมอยู่นานเลยครับอาจารย์ผมไม่ต้องการเพื่อนครับผมผมอยู่คนเดียวได้ครับอาจารย์ อาจารย์ครับ Office ทำไงครับ เอาน้ำมนต์ เอาเอาลูกอมเนี่ย ซื้ออาจารย์อีกลูกหนึ่งนะอีกลูกหนึ่งมันเลี่ยมมันเลี่ยมแล้วมันไม่อยากถอดมันกลัวของเข้ามันซื้ออีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็สวดบทสวดหลวงพ่อดิ่งนะแล้วก็น้ำน้ำเนี่ยเทราด แล้วมันก็ใส่ฟอกกี้ตอนเช้ามาแต่เช้ามากเลย มันฉีดทุกซอกทุกมุมฉีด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 มันฉีดทั้งทั้งซีกอะของ Office อะ มันฉีดทั้งซีกของบริษัทอะฉีดหมดเลยนะครับฉีดฉีดฉีด ห้องนงห้องน้ำกูฉีดกูฉีดหมดฉีดทุกวันค่อยๆฉีดค่อยๆฉีดค่อยๆฉีด เริ่มไม่เวียนหัว เฮ้ย ดีว่ะฉีดอีกฉีดอีกฉีด ทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์เองสวดสวดซ้ำวันอังคารกับวันเสาร์อย่าได้แคร์กูสวดซ้ำกูไม่สนใจ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นอย่างนี้แล้ว โอ้ อยู่ให้เป็นนะครับอยู่ให้สตรองอยู่ในที่ที่อาถรรพ์นะแม่ง เขาทำของกัน จนเป็นบ้าแต่เราต้องอยู่ครับเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราเลือกงานไม่ได้ โอเคนะครับ เออยุคนี้อยู่ อยู่แบบต้องสตรองนะครับ แบ๊วแบ๊วตายห่า บ้าบ้ารอดตายโอเคนะครับสวัสดีครับ